ความทรงจำดีๆ อยู่กับเราเสมอ เมื่อเวลาผ่านไป คนที่เคยอยู่ด้วยกันในบ้านหลังนี้ อาจไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ว่าเพราะย้ายไปไกล หรือจากโลกนี้ไปแล้วก็ตาม สิ่งที่ยังคงอยู่ ไม่ใช่เสียงพูดคุย ไม่ใช่เงาของใครสักคน แต่เป็นความทรงจำที่ค่อยๆก่อร่างขึ้นมาในหัวใจของเรา ความทรงจำดีๆนั้น คือสิ่งที่ไม่มีวันหายไป ไม่ว่าจะผ่านมากี่ปี ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ภาพในอดีตยังคงชัดเจนในใจเราเสมอ ยามที่นั่งเงียบๆ ความทรงจำดีๆจะค่อยๆลอยมา ทั้งภาพ เสียง กลิ่น และความรู้สึก บางครั้งเรายิ้ม บางครั้งทำให้เรามีน้ำตา แต่ความทรงจำเหล่านั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เราต้องเศร้า ตรงกันข้าม มันคือของขวัญล้ำค่า ที่ยืนยันว่าชีวิตของเราเคยงดงาม เคยอบอุ่น และยังคงเป็นเช่นนั้นเสมอ บางวันเราอาจนั่งดูรูปเก่าๆ เห็นรอยยิ้มของคนที่รัก เห็นภาพกิจกรรมที่เคยทำด้วยกัน เสียงหัวเราะที่เคยดังในบ้าน อาจเงียบไปแล้ว แต่ในใจเรายังคงดังก้องชัด สิ่งของเล็กๆบางชิ้นที่ยังเก็บไว้ เช่น ผ้าห่มที่แม่เคยเย็บ ของเล่นที่ลูกเคยชอบ หรือแก้วน้ำของคนที่เคยอยู่ข้างเรา เมื่อมองดูก็เหมือนเขายังอยู่ใกล้ๆ ไม่เคยจากไปไหน ความทรงจำดีๆเหล่านี้เป็นเหมือนเพื่อนใจที่อยู่กับเราทุกวัน คอยปลอบ คอยเติมเต็มใจในวันที่เรารู้สึกว่างเปล่า แม้คนจะไม่อยู่ แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ในใจเรายังคงอยู่ และมีพลังมากพอที่จะทำให้เรายิ้มได้ในทุกวัน บางคนอาจบอกว่าความทรงจำทำให้เราเศร้า แต่เราอยากชวนให้คิดใหม่ว่ามันคือสิ่งที่พาเรากลับไปเจอความสุขในช่วงเวลาหนึ่ง และช่วยให้เรารู้ว่าชีวิตของเราเคยมีความหมายเพียงใด ลองนึกถึงวันธรรมดา ที่เคยมีมื้ออาหารร่วมกัน เสียงหัวเราะในครอบครัว การนั่งดูโทรทัศน์ร่วมกันในห้องเล็กๆ ทุกอย่างดูธรรมดาในวันนั้น แต่วันนี้มันกลายเป็นสิ่งที่เราหวงแหนในหัวใจ อย่าเก็บความทรงจำไว้เพื่อร้องไห้ แต่เก็บไว้เพื่อยิ้มให้ตัวเอง ว่าเราเคยใช้ชีวิตเต็มที่ เคยรัก เคยผูกพัน และวันนี้เราก็ยังรักพวกเขาอยู่เสมอ แม้จะอยู่ห่างไกล หรืออยู่คนละโลกก็ตาม ถ้าเรารู้สึกคิดถึงใคร ให้รู้ว่ามันคือสิ่งสวยงาม เพราะการคิดถึง แปลว่าเรายังมีหัวใจที่อบอุ่น และหัวใจนี้ยังสามารถรักและผูกพันได้เสมอ วันไหนที่รู้สึกเหงา ลองหยิบสมุดเก่าๆขึ้นมาเปิด ดูภาพเก่า ฟังเพลงที่เคยชอบ นั่งมองฟ้า แล้วนึกถึงใครบางคน แล้วบอกตัวเองว่า เราไม่ได้อยู่คนเดียว เรามีความทรงจำดีๆ อยู่เป็นเพื่อนเสมอ และไม่แน่นะคะ บางครั้ง บางความทรงจำอาจทำให้เรากล้าลุกขึ้น ทำสิ่งใหม่ๆ เพื่อเก็บความทรงจำใหม่ๆเพิ่มเติม เพราะชีวิตยังไม่จบ ยังมีวันพรุ่งนี้ให้เรายิ้มอีกครั้ง และให้เราสร้างความทรงจำใหม่ๆ ที่อยู่กับใจเราตลอดไปค่ะ